สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดี FC นิลุยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะเอากับข้าวไปส่งเพื่อนสาวพี่น้องเพราะว่า เพื่อนสาวเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากกินนึ่งปลา มาที่นี่บอกอีแม่นึ่งปลาให้กินในเด้อสั่นคืออยากว่าสั่นเห็นปลาหน้าลงเรียนนะ มันก็เลยบอกเมื่อหอดเมื่อคืนนี้มันดึกก็เลยบอกพี่หญิงไว้ว่า แพรวพราวเพิ่นว่าให้อีแม่นึ่งปลาในเด้อสั่นก็นอนเนาะ บ้านบ่ฮู้บ้าน พี่หญิงบอกหรือบ่บอกเขาก็บ่ได้ถามเด้ตื่นมายามมื้อเช้าเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวขึ้นไปข่อยกิน เฮ็ดข้าวไปข่อยกินแล้วเพิ่นก็ แต่งใส่อันนั้นขึ้นมา งานแพ้วลูกสาวเพิ่นอยากปลาก็มีแต่ต้อยน้อยลูกมันขังไว้มันตายว่าซั่นแล้วว่ามีแต่ต้อยน้อยดอกแต่ว่าแม่ก็นึ่งให้อยู่กับแม่เฮ็ดอ่อมกบว่าซั่นเพิ่นว่า พี่น้องก็เลยนี่ลุยก็เลยอาสาเอาไปส่ง ให้นะคะเพราะว่านี่ลุยจะออกไปทำงานอยู่แล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ บุ้ยสาวสวย
ค่ะ สิสาวผมมาเขามาส่ง
ได้ยัง บุ้ยหนึ่งป่า
เพิ่นสั่งเพิ่นบ่อยากหนึ่งปลากับหนึ่งผักว่าซั่นบัดที่นี่คุณแม่ต้อม บอกคุณแม่ต้อมไว้ตื่นเช้ามาคุณแม่ก็ฟ้าวนึ่งปลาหน้า ก็มีอ่อมบักอือ อ่อมกบใส่บักอือ เฮ็ดมาฝากลูกสาว น่าสิบ่ทันตื่นเพราะว่าขึ้นซ้อมเสร็จ
นี่ค่ะหอดตี 4
แต่เที่ยวไปโตนี่หลายเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่ทันตื่น ขออนุญาตใส่รองเท้า ขออนุญาตใส่รองเท้าออกมา เจ้าของบ้านมันตื่นแบบเพราะว่าเมื่อคืนซ้อมดึก เมนูคุณแม่ คุณแม่ว่าบ่ต้องเปลี่ยนจานนะลูกเอาใส่ไว้นี่แล้วมันสิเละเพราะว่ามันเป็นปลาน้ำมันโตน้อยเพิ่นว่าอันนี้ก็แจ่วพริกดิบ อันนี้ก็ อ่อมกบใส่บักอือพี่น้อง บ่ปลุกนางดอกก็สิเอาตั้งไว้นี่ล่ะ สิทักบอกนางเอา ตาก็สิตั้งไว้ ให้นางเอาใส่ใบมาทากินแล้ว กะตากับติ๊บข้าวนี่ ยายตอนนี้เรานำแท้ๆเด้ บ่ได้คืนนี้เราต้องมานำเอา
ว่าเรามานำหากระปุกอยู่
เออผู้เฒ่าสิเป็นจั่งซั้น
ใส่กับเขา
เอาใส่จานใส่หยังมาแล้วก็สิมานำเอาเมือ เพราะว่าสิได้ใส่มาให้ใหม่แล้วว่า กะตากับติ๊บข้าวนี่เรานำแท้ๆ โอเคค่ะพี่น้อง เอากับข้าวมาไว้ให้เพื่อนสาว เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากนึ่งปลา คุณแม่ต้อมเพิ่นก็เลยเฮ็ดให้ นางน่ะบ่ทันตื่น เพราะว่าเมื่อคืนซ้อมดึก เพราะว่าข้อยไปนอนก่อน ข้อยบ่ค่อยสบายเนาะ ข้อยรักษาเจ้าของ แต่สิบ่ปลุกนาง สิทักบอกนางไว้เอา สิให้นางนี่ล่ะ ถ้าตื่นมาจั่งให้นางกินนะคะ